สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการแกะกล่องพัสดุนะคะ เป็นกุหลาบที่เราสั่งมาจากทางออนไลน์กันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะทำการลงปลูกกุหลาบถุงขาว และการผสมวัสดุปลูกกุหลาบไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสั่งกุหลาบมาทั้งหมดสามต้นนะคะ จะมีต้นอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ต้นแรกหอมทะลุกล่องมาเลยค่ะ ต้นนี้จะเป็นชามนะคะ เห็นเขาบอกว่าสีจะเป็นสีโทนม่วงอมชมพูนะคะ แต่จากที่เราเห็นอดอกที่ติดมาจากสวนเนี่ย สีจะติดไปทางชมพูซะมากกว่านะคะ หน้าหนาวอากาศเย็นๆน้องอาจจะม่วงได้มากกว่านี้นะคะ เราพยายามหาสีม่วงมาปลูกนะคะ สวนจะได้มีความหลากหลายนะคะ แต่ปกติแล้วกุหลาบสีม่วงเนี่ยจะค่อนข้างเลี้ยงยากนิดนึงนะคะ แต่ชามเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเลี้ยงง่ายอยู่เหมือนกันค่ะ แกะไปต้นแรกก็ได้แผลเลยนะคะ หนามเกี่ยวค่ะ มากันต้นที่สองนะคะ ต้นนี้จะเป็น Lady Heirloom นะคะ เป็นกุหลาบในกระแสนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนก็ยังตามหากันอยู่ เราก็เช่นกันค่ะ หลงไหลในความกลมของดอก แล้วก็ทรงดอกที่ พอบานแล้วเนี่ยเขาก็จะห้อยระย้าตกลงมานะคะ ทรงดอกสวยมากๆเลยค่ะ ต้นสุดท้ายนะคะจะเป็นอับบราฮัมดาบี้นะคะ ต้นนี้เราชอบสีแล้วก็ทรงดอกนะคะ เขาจะเป็นรูปถ้วยแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ ต้นนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เห็นเขาบอกว่าเพียรักอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปลูกดู ถ้าผลเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ หลังจากที่เช็คสภาพต้นแล้วนะคะ ต้นสวยสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่มีตาหลุดหรือว่าตาฉีกนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีตาหลุดหรือว่าตาฉีกเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถแจ้งแม่ค้าไปได้เลยนะคะ เพื่อที่แม่ค้าเนี่ยจะได้ให้คำแนะนำหรือว่าเคลมต้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะทำการรดน้ำนะคะ ให้ชุ่มเลยนะคะ ทุกๆต้นเลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะตัดแต่งกุหลาบที่ซื้อมาใหม่นะคะ โดยตัดแค่ดอกนะคะ แล้วก็ยอดอ่อนเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ตัดลึกนะคะ เพราะว่าอายุต้นกุหลาบยังเล็กอยู่เนาะ เดี๋ยวเขาจะไม่มีใบสังเคราะห์แสง แล้วก็ตัดกิ่งที่เป็นภาระอะค่ะ กิ่งตาบอดนะคะ แล้วก็ลิดใบเหลืองใบที่เป็นโรคออกด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเวลาลงปลูกนะคะ จะตั้งทิ้งเอาไว้แล้วก็รดน้ำให้เขาปรับตัวกับสภาพอากาศที่อยู่ใหม่ก็ได้นะคะ สัก สองสาม วันหรือว่า เจ็ด วันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเราจะไม่ได้พักต้นนะคะ เราก็จะรอช่วง ห้าหกโมงเย็นนะคะ ที่ไม่มีแดดแล้วนะคะ เราก็จะทำการลงปลูกเลยค่ะ สำหรับวัสดุปลูกที่เราจะมา ผสมวัสดุปลูกวันนี้นะคะ ก็จะมีแกลบนะคะ ใช้เป็นแกลบเก่าหรือว่าแกลบหมักก็ได้นะคะ จุดประสงค์ของการใช้แกลบเนี่ย ก็จะช่วยเพิ่มช่องว่าง ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนะคะ รากกุหลาบสามารถชอนไชหาอาหารได้ นอกจากนี้ยังมีสารซิลิก้านะคะ ที่ยังไม่ย่อยสลาย ให้ธาตุซิลิคอนสามารถตรึงไนโตรเจนและออกซิเจนในอากาศไว้ในดินมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ขุยมะพร้าว ที่ยังไม่ได้ทำการหมักมาก่อนนะคะ เพื่อนๆต้องแช่น้ำนะคะ ล้างสารแทนนินออกก่อนเนาะ ให้น้ำที่แช่ค่ะใสขึ้นไม่เป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือจะใช้เป็นขุยมะพร้าวอัดก้อนก็จะสะดวกดีค่ะ เราแค่แช่น้ำนะคะ เราก็สามารถนำมาใช้ได้เลย คุณสมบัติของขุยมะพร้าวเนี่ย เขาจะช่วยดูดซับน้ำและเก็บกักความชื้นไว้ได้นานนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะใช้เป็นมูลวัวมูลไส้เดือน หรือว่ามูลไก่มูลสุกรแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แต่ของเราเนี่ยใช้เป็นมูลวัวที่ผ่านการหมักแล้วอะค่ะ ปุ๋ยคอกเนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุและปรับปรุงโครงสร้างดินนะคะ หาง่ายแล้วก็ประหยัดค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นเพอร์ไลท์ค่ะ อันนี้เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพอร์ไลท์เนี่ยจะช่วยให้ดินร่วนและรักษาสมดุลระหว่างปริมาณน้ำและอากาศในดินนะคะ แต่เราก็มีบางกระถางที่ไม่ได้ใส่นะคะ ก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากนะคะ สรุปจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างอะค่ะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางใต้คำบรรยายภาพนะคะใน description นะคะ ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็สามารถดูส่วนผสมต่างๆ แล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ ขั้นตอนผสมเนี่ยอาจจะมีฝุ่นนิดนึงนะคะ เพื่อนๆใส่แมสด้วยก็ดีนะคะ อันนี้เราใช้เป็นถังนะคะ พอดีกะละมังไม่ว่างนะคะ มันก็อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ อันนี้เรามาเปลี่ยนใส่ในกะละมังแล้วนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อกี้เราใส่ในถังแล้วก็พอดีส่วนผสมเต็มนะคะ เราก็เลยมาใส่เพอร์ไลท์ทีหลังสุดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้ก็เราก็จะได้เป็นวัสดุปลูกกุหลาบที่เราสามารถนำมาใช้ปลูกกุหลาบได้แล้วค่ะเราจะใช้กระถางขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ กระถางรุ่นนี้มีรูระบายน้ำน้อยนะคะ เราให้ทางร้านเขาเจาะรูระบายน้ำมาเพิ่มนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่วัสดุปลูกที่เราผสมเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ ใส่ในปริมาณไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่เป็นฉางชิงนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือหลวมๆนะคะ ใส่ลงไปหรือเพื่อนๆอาจจะใส่เป็นออสโมโคส ปุ๋ยละลายช้าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยกระดูกป่นนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ รองก้นกระถางนะคะ จากนั้นเราก็ทำการเติมดินนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตัดถุงขาวนะคะ นำต้นกุหลาบออกมานะคะ เราจะไม่ได้รื้อตุ้มรากเขาเยอะนะคะ กลัวรากเขาสะเทือน เราจะเอาตรงหน้าดินออกนะคะ แล้วก็เอาแกลบออกบางส่วนเท่านั้นนะคะ เอาออกประมาณนี้นะคะ เราก็นำวัสดุปลูกที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในกระถางได้เลย เราจะชอบเหลือบริเวณปากกระถางเอาไว้ด้วยอะค่ะ เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ย วัสดุปลูกเขาก็จะได้ไม่กระเด็นออกมาข้างนอกนะคะ อันนี้เราสามารถกดรอบๆกระถางได้เลยนะคะ เพื่อให้วัสดุปลูกยึดต้นเขาแน่นนะคะเสร็จแล้วใช้น้ำยา บี หนึ่ง นะคะ เป็นน้ำยาเร่งรากนะคะ ผสมน้ำลดให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ตั้งกระถางไว้ในร่มสัก เจ็ด วันนะคะ ค่อยนำออกรับแสงแดดต่อไปนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ จริงๆวัสดุปลูกกุหลาบหรือว่าดินปลูกกุหลาบเนี่ยมีหลายสูตรนะคะ เพื่อนๆต้องลองผสมปลูกดูนะคะ แล้วก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่าสูตรไหนเนี่ยเหมาะกับสภาพอากาศที่บ้านของเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ